เอาใจคนรักสุขภาพกันอีกแล้วจ้า กับผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร Praeww Collagen ที่ช่วยให้คุณมีสุขภาพที่ดีอ่อนเยาว์ลง ช่วยทำความสะอาดเลือด ผิวขาวขึ้น บำรุงสายตา บำรุงสมอง บำรุงผม บำรุงเล็บ บำรุงกระดูก ข้อต่อ เส้นเอ็น ด้วยสารสกัดจากคอลลาเจน ราสเบอร์รี่ แอลกลูตาไทโอนและสารสำคัญที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพถึง 9 ชนิด ผลิตภัณฑ์ Praeww Collagen ขนาดบรรจุ 15 ซอง ราคาปกติ 1,590 บาท ลดเหลือ 690 บาท แถมฟรีมิวมิว Organic Soap 1 ก้อน มูลค่า 590 บาท โปรโมชั่นจัดเต็มแบบนี้เพื่อคุณผู้ชมเท่านั้นรีบโทรหาเรา 100 สายแรกเท่านั้นค่ะ สวัสดีค่ะ ปุ้มปุ้ยนิพาพรยมจินดาค่ะ และวันนี้เลยค่ะ ปุ้มปุ้ยนะคะ จะพาสาวๆ หรือจะเป็นใครก็ได้ที่บอกอุ๊ยวันนี้อยากจะได้ในเรื่องของความใส ผิวที่ขาวเนียนเรียบรวมทั้งความอ่อนเยาว์อยากจะให้ผิวของเราเนี่ยดูเปล่งประกายมีออร่าแล้วก็วันนี้ไม่ควรพลาดอย่างยิ่งค่ะเพราะต้องบอกเลยว่าใครที่อยากจะมีผิวสวยข้อเข่าดีข้อขาหรือว่าจะเป็นกระดูกทุกอย่างต้องบอกเลยว่าเป็นความ perfect ที่คุณจะต้องมีในรายการนี้อย่างแน่นอนค่ะ และปุ้มปุ้ยไม่ได้มาคนเดียวค่ะ วันนี้นะคะปุ้มปุ้ยมีผู้ใช้จริงและเห็นผลจริงที่ต้องบอกเลยว่าเธอคนนี้ ถ้าคุณผู้ชมนะคะ ได้เห็นหน้าจะรู้เลยว่า โอ้โห คนนี้นะคร่ำหวอดในวงการ ความสวยความออร่าตอนนี้ยิ่งพุ่งทะยานป๊ดขึ้นไปถึงนู่น แล้ววันนี้นะคะ แขกรับเชิญของเราคือพี่หญิงทิติการค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
โอ้โห ตอนนี้เดี๋ยวน้องแสบตามากเลยอะ
ค่ะ ทำไมล่ะคะ
ออร่ามาเต็มเลยอะโอ้โห
โอ้โห
พี่หญิงรู้ไหมว่าไม่ได้เจอกันนานมาก แต่ตอนนั้นพี่หญิงแบบไม่มีออร่าขนาดนี้พูดตรงๆตอนนี้คือสวยอยู่แล้ว
ค่ะ
แต่ตอนนี้ความออร่าของพี่หญิงคือกระจายมาก
เดี๋ยววันนี้จะมาบอกเคล็ดลับ
โอ้โห คุณผู้ชมอย่าพลาดอย่าเปลี่ยนช่อง เพราะต้องบอกเลยวันนี้ มันเป็นผลิตภัณฑ์ Praeww Collagen ใช่ไหมพี่หญิง
ใช่ค่ะ ถูกต้องเลยนะคะ
ก็คือเอาง่ายว่าวันนี้ที่มีงานเยอะแยะมากมาย นี่ก็คือตัว Praeww Collagen นี่เลย
ค่ะ ถูกต้องค่ะ
ถามนิดนึงว่าดูแลตัวเองยังไงอะคะเพราะว่าเวลาทัวร์คอนเสิร์ตน้องก็รู้สึกว่ามันเยอะนะ
อือหือ เยอะค่ะเยอะจนถึงทุกวันนี้เนี่ยพี่หญิงก็ยังคงทำงานอยู่นะคะแล้วก็ต้องเดินทางขึ้นรถลงเรือนะคะส่วนมากเราจะเดินทางกลางวันเพราะว่าเราต้องแสดงกลางคืนเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเลี่ยงไม่ได้อยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นแสงแดดแสง UV
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ อืม
แสงไฟบนเวทีนะคะอันนี้คือหนักมากแล้วเราเนี่ยโดนมาตั้งแต่อายุอย่างน้อยๆพี่หญิงก็เลยมีความรู้สึกว่ามันสะสมมาเรื่อยๆมีความรู้สึกว่าทำไมผิวเราแห้งเร็วจังทำไมเราเกิดฝ้ากระจุดด่างดำเร็วกว่าเพื่อนๆในวัยเดียว
อืม ค่ะ อืม ค่ะ แล้วรวมทั้งอาจจะเป็นเมคอัพด้วยหรือเปล่าเพราะพี่หญิงนี่คือตอนเช้าเวลาไปบางทีก็จะมีแค่ช่วงเวลาที่ cleansing หน้าน้อยมากจริงๆเราก็โดนสารเคมีมาระยะเวลานานเหมือนกัน
ตลอดใช่ค่ะ
ใช่โอ้แต่ต้องบอกเลยว่าพี่หญิงเนี่ยไม่ได้มีปัญหาแค่ในเรื่องของผิวที่สมัยก่อนมีในเรื่องของกระ มีในเรื่องของฝ้าหรือว่าผิวพรรณที่แบบมีริ้วรอยหรือว่ารูขุมขนที่กว้าง
ใช่ รวมถึงสีผิวไม่สม่ำเสมอด้วย
โอ้มีถึงขนาดนั้นเลยเหรอคะน้องค่ะแล้วเห็นบอกว่าตอนที่ทำงานหนักๆเนี่ยใส่ส้นสูงตั้งแต่เด็กกลายเป็นว่าเริ่มมีอาการปวดเข่าหรือว่าเรามีวิธีการแบบดูแลตัวเองยังไงบ้างอะไรอย่างนี้
ใช่ค่ะ ค่ะ ก็ตอนนั้นถึงขนาดว่าต้องไปหาหมอคุณหมอบอกว่าการใส่ส้นสูงนานๆเนี่ยทำให้มีผลนะคะเส้นเอ็นหัวเข่าตรงเอ็นร้อยหวายของเราค่ะก็คือมีผลหมดเลย
ค่ะ โอ้ยยันถึงเอ็นร้อยหวายเลยเหรอคะ
ใช่ค่ะก็มีผลหมดเลยน้ำในข้อเราก็น้อยด้วยนะคะแล้วอย่างหนึ่งเราก็อาจจะดูแลตัวเองไม่ถึงในจุดที่ร่างกายควรจะต้องได้รับ
โอ้โห โอ้โหไม่น่าเชื่อว่าผู้หญิงสวยท่านนี้เคยเจอปัญหาที่หลายๆคนอาจจะไม่คิดว่าความสวยด้านหน้าแต่ด้านหลังเนี่ยเป็นความทรมานเลยใช่ไหมคะ
ถูกต้องค่ะ
ค่ะแล้วพี่หญิงคือดูแลตัวเองยังไงจนทุกวันนี้นี่แบบดูสง่าดูสวยแบบดูเหมือนไม่มีปัญหาในเรื่องข้อขาเลย
ก็คือ วันนี้เนี่ยมีโอกาสได้มาเจอกับ Praeww Collagen นะคะก็เริ่มดื่มเริ่มทานมาเรื่อยๆก็มีความรู้สึกว่าผิวตัวเองเนี่ยดูเต็มๆขึ้นนะ
ค่ะ ค่ะ
เวลาจับไปอะค่ะแต่ก่อนเนี่ยคือแบบมันจะไม่เด้งตามมือนะแต่พอเดี๋ยวนี้เวลาเราจับนะคะมันก็รู้สึกว่าเอ้ยมันคลายตามมือเราขึ้นมา
โอ้ โอ
นะคะแล้วก็แต่ก่อนเนี้ยคือหญิงอาจจะไม่ใช่เป็นคนที่ผิวคล้ำมาก
้ ค่ะ ค่ะ
นะคะเป็นคนผิวขาวเหลืองคือปกติแต่ว่าพอเวลาออกแสงไฟแสงแดดก็จะดูว่าเป็นเหมือนคนผิวธรรมดาทั่วไปแต่หลังจากที่ได้ทาน
ค่ะ
Praeww Collagen เนี่ยมาพักหนึ่งแล้วนะคะก็จะมีความรู้สึกว่าเฮ้ยเวลาเราถ่ายรูปหรือว่าออกกล้องหรือว่าสะท้อนกับแสงไฟแสงแดดมีความรู้สึกว่ามันเปล่งขึ้นมา
ค่ะ ค่ะ มันก็คือเหมือนมีออร่าขึ้นมา
ใช่แต่ก่อนนะคะพี่หญิงจะเป็นคนที่สระผมเองนะโอ้โหมีความรู้สึกว่าทำไมมันออกมาเยอะจังเลยผมมันร่วงพอได้มาทานนะคะก็รู้สึกว่าเวลาที่เราสระผมเราก็จะร่วงน้อยลง
ในเรื่องของข้ออย่างที่พี่หญิงทานอย่างสมัยก่อนก็คือเป็นหนักอย่างตอนนี้คือทานคอลลาเจนแล้ว
ค่ะ ก็ดีขึ้นสามารถเข้าฟิตเนสได้
แล้วเวลาทานนี่ทานยากไหมคะ
ไม่ยากเลยค่ะเพราะว่าไม่เหมือนกับคอลลาเจนที่เราเคยกินที่ผ่านๆมาคืออันนี้เนี่ยมีรสชาติหอมหวานสีสันก็สดใสน่าทานแล้วก็พอได้ทานแล้วจริงๆเนี่ยก็คือมันทำให้เรารู้สึกสดชื่นแล้วก็ได้ผลลัพธ์อย่างที่เราพึงพอใจจริงๆค่ะ
ค่ะ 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 ค่ะแล้วอย่างพี่หญิงนี่คือ วันหนึ่งเนี่ยทานกี่ซองคะ
ก่อนนอน1 ซองก็พอแล้ว
อะไรหนึ่งซอง
ใช่เพราะว่าคุณสมบัติสารสกัดนี้เขาอัดแน่นอยู่แล้ว
นั่นนะสิเขาถึงบอกไงว่า Praeww Collagen เนี่ยเขาได้รับการวิจัยนะคะจากสหรัฐอเมริกาด้วยนะคะว่าเขาเนี่ยมีประสิทธิภาพที่มากกว่านะคะในส่วนของคอลลาเจนเนี่ยอื่นๆถึง500เท่าเลยนะเขามีแบบส่วนผสมอื่นๆถึง9ชนิดนะคะพี่หญิงไม่ว่าจะเป็นคอลลาเจนที่เขาช่วยบำรุงในเรื่องของผิวพรรณข้อต่อกระดูกของเรานะคะไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่หัวเลยเนาะเส้นผมเรื่องของดวงตาคือจะบอกง่ายๆเลยว่าถ้าแววตาเรามีความสดใสนั่นแสดงว่ามีคอลลาเจนหรือน้ำหล่อเลี้ยงเยอะมากซึ่งคอลลาเจนตรงนี้มันก็ทำให้พี่หญิงแบบรู้สึกสดชื่น
ค่ะ ใช่ค่ะ
เรารู้สึกตาพี่หญิงจะแบบ bright อยู่ตลอดเวลา
ใช่ค่ะ
การมองเห็นก็ชัดเจนขึ้นด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่
ค่ะยังไม่พอคุณผู้ชมค่ะในส่วนประกอบอย่างที่บอกเลยว่า เขามีราสเบอร์รี่ที่ทำให้แบบรสชาติอร่อยไม่พอ ยังช่วยในเรื่องของการทำความสะอาดเลือดของเรา
ค่ะ
หรือว่าการลำเลียงของเลือดนั่นเองค่ะ และที่สำคัญเลยผิวสวยผิวใสผิวเนียนนั่นก็คือแอลกลูตาไทโอนนั่นเองค่ะ ส่วนประกอบนี้แค่นี้นะคะยังไม่หมดค่ะ ยังจะมีในส่วนของ alpha lipoic acid ค่ะ เป็นสารต่อต้านอนุมูลอิสระคุณผู้ชมค่ะ ใครที่บอกว่ามีฝ้าเนาะมีในเรื่องของกระตัวนี้เนี่ยเขาไปช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระนั่นเอง
ค่ะ
และที่สำคัญยังมีในส่วนของ cranberry extract ด้วย ตัวนี้เนี่ยเขาทำให้กระเพาะปัสสาวะของเราไม่ติดเชื้อแล้วก็ไม่เกิดการอักเสบด้วย
อ๋อค่ะ
อันนี้คือดีมากเลยและที่สำคัญค่ะยังช่วยนะคะ ในเรื่องของการบำรุงสายตาได้ด้วย ยังไม่พอนะคะ ยังจะมีในส่วนของ acerola cherry ด้วย ในตัวคอลลาเจนเนี่ยเขามีวิตามินซีเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะดูดซึมวิตามินซีเข้าสู่ร่างกาย
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยพอร่างกายเราได้รับวิตามินซีค่ะ
ค่ะ
เราก็จะมีภูมิต้านทานต่างๆนะคะ และที่สำคัญยังจะมี grape seed ด้วย grape seed นั้นดีมากค่ะคุณผู้ชม เพราะว่าเขาจะทำให้เลือดของเรานะคะ ดีด้วยทำให้ในเรื่องของแบบว่าการอ่อนเยาว์อ่อนโยนอย่างพี่หญิงเนี่ยก็คือต้องบอกเลยว่ายิ่งอยู่ยิ่งอ่อน
ค่ะ
ยิ่งอยู่ยิ่งแบบเด็กลงเด็กลงเด็กลง แล้วนอกจากนั้นนะคะยังจะมีในส่วนของ Pine Bark Extract นั่นเองค่ะ นั่นก็คือในส่วนของส่วนประกอบนะคะ จากเปลือกสนฝรั่งเศส อันนี้บอกได้เลยว่าลด the best จริงๆ ใครที่อยากจะมีผิวกระจ่างใสนะคะลดในเรื่องของแบบว่าพวกกระพวกฝ้านะคะ อยากจะให้ผิวเนี่ยมีแบบออร่าจริงๆอะไรอย่างนี้สำหรับพี่หญิงนี่ต้องบอกเลยว่าเห็นผลชัดเจน
ค่ะ
แต่ยังไม่ใช่มีเพียงแค่พี่หญิงเท่านั้น
ค่ะ
เรามีผู้ชมนะคะที่เขาได้ทานจริง ๆ เดี๋ยวเราลองไปชมทางบ้านดีกว่าค่ะ
พอเราอายุมากขึ้นจะลุกก็โอย จะนั่งก็โอย ปัญหาเรื่องกระดูกข้อเข่าเสื่อมนี่สำคัญมากเลยนะครับทำอะไรก็ลำบาก ก็เลยต้องหาตัวช่วยครับ แล้วก็มาเจอกับ Praeww Collagen ตอนนี้ผมรู้สึกว่าสภาพร่างกายของผมเนี่ยแข็งแรงขึ้นมากเลยครับ นอกจากจะช่วยให้กระดูกของเราเนี่ยมีความแข็งแรงแล้ว ยังจะช่วยในเรื่องการเคลื่อนไหว ไขข้อมีความไหลลื่น และที่สำคัญก็คือลดการติดขัดของเส้นเอ็นในระหว่างที่เรามีการเคลื่อนไหวด้วยครับ ปัญหาเรื่องข้อเข่าเสื่อม แล้วก็กระดูกที่เสื่อมเนี่ยก็จะมีสภาพที่ดีขึ้นครับ
คือเมื่อก่อนเราทำงานตลอดเวลา บางทีก็ปล่อยปละละเลย เคยมีฝ้าขึ้น ผิวพรรณก็ไม่ดี ไม่ขาวไม่ผ่องเลยค่ะ แต่พอได้ทาน Praeww Collagen เข้าไป ตอนนี้กลับมาสวย strong อกพองหน้าดีไม่อายใครแล้วค่ะ ด้วยสารสกัดจากคอลลาเจนราสเบอร์รี่ แอลกลูตาไทโอน และสารสำคัญที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพถึง 9 ชนิด Praeww Collagen ช่วยให้คุณมีสุขภาพที่ดี อ่อนเยาว์ลง ทำความสะอาดเลือด ผิวขาวขึ้น บำรุงสมอง บำรุงสายตา เล็บ กระดูก เส้นเอ็นก็ดีขึ้น ดิฉันโชคดีค่ะ ที่มี Praeww Collagen มาช่วยเพิ่มความสวย เป็นผู้หญิงต้อง strong ค่ะ อกต้องพอง หน้าต้องดี ผู้หญิงสมัยเนี้ยต้องสวยตลอดเวลา ไปไหนคนก็มอง เพราะมีออร่าค่ะ
โอ้โห แต่วันนี้พี่หญิงจ๋าต้องบอกเลยว่าปุ้มปุ้ยเชื่อว่าต้องมีหลาย
ค่ะ
ๆ คนที่อยากจะสวยแบบพี่หญิง อย่างปุ้มปุ้ยคนหนึ่งแหละกลับไปเนี่ยโดนแน่แค่ฉีกแล้วชงดื่มมันง่ายมากจริงๆผู้ชมมันง่ายจริง
ค่ะ ใช่
ๆ เพราะฉะนั้นวันนี้เคล็ดลับดีๆตรงด้านนี้ปุ้มปุ้ยต้องขอขอบคุณมากๆเลยค่ะพี่หญิงค่ะ
ค่ะ ยินดีค่ะยินดีค่ะ
ค่ะ และแน่นอนเลยค่ะว่า วันนี้รายการของเราจบแล้วจริงๆในเรื่องของสวยๆงามๆไว้โอกาสหน้ามาเจอกันได้ใหม่วันนี้เราสองคนลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เอาใจคนรักสุขภาพกันอีกแล้วจ้า กับผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร Praeww Collagen ที่ช่วยให้คุณมีสุขภาพที่ดีอ่อนเยาว์ลง ช่วยทำความสะอาดเลือด ผิวขาวขึ้น บำรุงสายตา บำรุงสมอง บำรุงผม บำรุงเล็บ บำรุงกระดูก ข้อต่อ เส้นเอ็น ด้วยสารสกัดจากคอลลาเจน ราสเบอร์รี่ แอลกลูตาไทโอนและสารสำคัญที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพถึง 9 ชนิด ผลิตภัณฑ์ Praeww Collagen ขนาดบรรจุ 15 ซอง ราคาปกติ 1,590 บาท ลดเหลือ 690 บาท แถมฟรีมิวมิว Organic Soap 1 ก้อน มูลค่า 590 บาท โปรโมชั่นจัดเต็มแบบนี้เพื่อคุณผู้ชมเท่านั้นรีบโทรหาเรา 100 สายแรกเท่านั้นค่ะ